ได้ทำอะไร ก็
อืม
เหมือนกับเช้าจะรีบลุกไปใส่บาตรลุกไปหุงข้าวใส่บาตรแหละ แต่จิตนั้นกับร่างนี้เขาก็ไปพร้อมกันเลย ลุกไปลุกไปด้วยกัน
อืม อืม
เหมือนกับ เขามานั่งมองร่างหนู มันก็ปวดอยู่อย่างนี้มันก็เป็นอย่างนี้เดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวมันก็เกิดเดี๋ยวมันก็ดับ แล้ว
อืม
เขาก็ไม่สนใจจิตนั้นเขาไม่สนใจเขาก็ไป แล้วหนูก็ลุกไปด้วย
ก็ถือว่าเราเนี่ยมีสิ่งหนึ่งไปเห็นสิ่งหนึ่งนี่แหละนะ มีจิตไปเห็นกาย จิตไปเห็นสิ่งที่มันเกิดดับในจิตอย่างเงี้ย ถ้ามีสิ่งหนึ่งไปเห็นสิ่งหนึ่ง ถือว่าเราก็เริ่มแยก รูปขันธ์ได้นะรูปนามขันธ์เนี่ยนะ แต่เหมือนที่มาสเตอร์เคยบอกนะ ให้เห็นรูปนามมันไปตามความเป็นจริงของมันว่ามัน สุดท้ายแล้วมันไม่มันกฎภายใต้กฎมันเปลี่ยนแปลงเกิดดับบังคับไม่ได้เป็นทุกข์นะสุดท้ายเราก็จะจางคลายไปเองแล้วก็ถอดถอนออกมา มองอยู่ห่างๆก็จะหลุดออกมาประมาณ
พอมาตอนเช้าหนูมีความรู้สึกว่า
นั้นก็
ถ้าเกิดเราไม่ดึงแล้วถ้าเกิดเราไม่เข้าร่างก็แสดงว่า เราต้องตายใช่ไหม หนูมาคิดเองตอนเช้านะ
ลอง แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกนะมันไม่ตายหรอกอันนี้มันเป็นมันคนละอย่างกัน มันคนละอย่างกัน เพราะ ทีนี้ของคุณแสวงนี่ก็ ในแต่ละวันนี่นะก็ MSR ให้มากกว่านี้ MSR ให้บ่อยกว่านี้ นะเพราะว่าเราต้องโน้มกุศลให้มากกว่านี้
ใช่ค่ะเวลา หนูเดินทางหนูก็
เราต้องโน้ม
MS แล้วทำงานก็
โน้ม
MSR น้อม โน้มกุศลทำงานแล้วก็โน้มกุศลเก็บกุศลแล้วค่ะ
แล้วก็ทำใจให้มันเป็นกุศลด้วย ภายในจิตของเราเนี่ยให้มันให้อย่าให้มันขุ่นมัวใช่ไหมให้มันใสๆแล้วก็น้อมกุศลทำงานว่าง
ใช่
น้อมกุศลยิ้มยิ้มเนี่ยนะ แล้วเดี๋ยวกุศลเนี่ยมันจะ การทดสอบทดลองมันจะไม่รุนแรงแบบนี้ อย่างง่ายๆมันจะสบายๆมันจะมีแต่ มันจะไม่ทุกข์มันจะไม่เหมือนกับว่ามัน การทดสอบอะไรต่างๆเลยนะ จะไม่รุนแรง นั้นตอนนี้เราโน้มกุศลให้เยอะแต่ยังไงก็แล้วแต่โน้มกุศลให้เยอะไว้ไอ้ตอนกลางคืนเนี่ยเวลาที่เรานั่งสมาธิกลางคืนเนี่ยนะโน้มกุศลให้ได้มากๆเวลาที่ ก่อนที่มาสเตอร์จะฟังมาสเตอร์พูดช่วงแรกนะอันนี้ตรงนี้สำคัญ ช่วงแรก เวลาที่มาสเตอร์ก่อนที่มาสเตอร์จะพูดคุยแต่มาบอก2020หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะแล้วก็ มาสเตอร์เข้ามา ช่วงนั้นน่ะเราก็ MSR MSR ใช่ไหม มีสติ MSR ว่างแล้วก็ฟัง
ใช่ค่ะ
การฟังธรรมตามกาลเนี่ยมันได้กุศลสูงนะ ยิ่งฟังธรรมแล้วมันเข้าใจด้วยแล้วมันเกิดสภาวะของ ความเข้าใจในทางธรรมองค์ธรรมเนี่ยนะมันจะเกิด อะไรอีกมาเยอะแยะเลยตรงนี้กุศลมันสูงมากแล้วก็เก็บกุศลเข้าไปเลยหมายก่อนที่จะนั่งสมาธิ เราได้กุศลไปแล้ว นั่งสมาธิก็ได้กุศลอีกรอบแล้ว แล้วเนี่ยพอสอบ จิตกับมาสเตอร์เสร็จเนี่ยนะ เราก็เข้าใจไปอีกก็ได้กุศลไปอีกรอบนึงเนี่ยตรงนี้มันจะสว่างสว่างสว่างไปเรื่อย นั้นตัวกุศลทั้งหลายบุญทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นมาตามบารมีของเราเนี่ยมันก็ไปปะไอ้สิ่งที่มันจะมาทดสอบทดลองอะไรต่างๆเนี่ยนะ ทำให้มัน ไม่กระด้างแบบนี้ เราก็จะนุ่มนวลขึ้นนุ่มนวลขึ้นตอนนี้ธรรมะของเราบางทีมันทดสอบทดลองมันจะกระด้างกระด้างหน่อยนะ อ่ะดีงามดีงามถือว่ามีสมาธิมีสติ MSR ว่างนี่
แต่เวลาหนู ฟังมาสเตอร์
นะสภาวะดีสภาวะดีนะ
หนูฟังมาสเตอร์ค่ะ
รู้เท่าทัน
เวลาเสียงมาสเตอร์ พลังของเสียงท่าน ลงที่ฝ่ามือตลอดอะค่ะ แรงกว่าที่หนูรับพลังงาน จากเครื่อง เพราะหนูจะชอบฟังเสียงมาสเตอร์มากกว่าค่ะ เพราะเสียงของมาสเตอร์จะเป็นพลังลงที่ฝ่ามืออะค่ะ หนู น้อมนอบท่านมาสเตอร์แต่หนูจะไม่ได้เปิดไมค์อะค่ะ เพราะอยากฟังเสียงมาสเตอร์ มากกว่าเสียงอื่นนะคะ
ดีงามนะดีงาม
คือหนูไม่อยากให้เปิดไมค์อะค่ะ
ก็ถือ เพราะว่ามาสเตอร์อาจจะอยู่
เพราะ เสียงท่านพลังแรงแรงกว่าเครื่องอะค่ะ
ครับ
เพราะมือหนูนี่จะรู้สึกเลยว่าสถานมือว่าไปที่ฝ่ามือทั้งสองข้าง ท่านมาสเตอร์ลงหนูจะ แบมือทั้งสองข้าง ยันจนแม่ครูจะบอกเลยว่าน้อมกราบไหว้ให้เปลี่ยนท่านะหนูถึงได้เปลี่ยนท่า
ดีงามดีงามนั่นแหละนะ ดีงามนะถือว่าดีงาม เพราะว่า
น้อมนอบ
ในขณะที่พวกเราทำกันทุกคนเนี่ยนะมาสเตอร์ก็
กราบบารมีท่านมาสเตอร์เจ้าค่ะ
ดูแลอยู่แล้วก็คอยคุมเครื่องคุมอะไรให้อยู่แล้วแล้วก็คอยคุมในเรื่องของพลังงานแจกจ่ายพลังงานให้แต่ละคนอยู่แล้วนะ นี่ก็ถือว่าเข้าสภาวะในทุกๆเรื่องนะที่พูดมาทั้งหมดแหละนะ ก็ดีงามนะแต่ว่ามาสเตอร์ก็อยากให้โน้มกุศลให้มากๆในแต่ละวันนะ โน้มกุศลให้มากๆเพราะว่ามาสเตอร์ว่าคุณแสวงเนี่ยยังต้องการในเรื่องของ
เจ้าค่ะ
ความที่เป็นกุศล ในจิตใจเนี่ย ก็ไป คือต้องการเหมือนกับบุญบุญคือเครื่องชำระล้างจิตใจให้ผ่องแผ้วผ่องใสให้ไกลจากกิเลสมันตรงเนี้ยนะ ไอ้ตัวบุญเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้เราสว่างกว่านี้ พอสว่างกว่านี้แล้วเนี่ยอะไรที่จะเกิดกับเราเนี่ยนะ มันจะเบาบางมันจะเบาบางลงไปเรื่อยๆแล้วในบ้านเราเนี่ยทั้งบ้านทั้งหมดเลยเนี่ยมันจะค่อยๆรักเมตตากัน มันก็จะมีความสุขขยายผลไปเรื่อยๆเย็น บ้านมันจะเย็นขึ้นเย็นขึ้นเย็นขึ้นนะ เย็นด้วยสภาวะของจิตใจแต่ละบุคคลเนี่ยจะเย็นเย็นเย็นมากขึ้น ทุกคนก็จะรู้ตัวรู้หน้าที่ของแต่ละคนแต่ละคนกันไป มันก็จะดีงามเนี่ยความเป็นมงคลมันจะเข้าไป นะให้มากขึ้นนะ เอาดีงามดีงาม
เจ้าค่ะน้อมนอบกราบบารมีท่านมาสเตอร์และแม่ครูด้วยเจ้าค่ะ
อืม ค่ะเมื่อกี้เหมือนจะมีอีกเสียงนะมาสเตอร์ มีอีกเสียงไหมคะ
ได้ได้ ได้ได้ได้เอามา
มีไหมมีไหมเหมือนมีเสียงอีกเสียงหนึ่งปะ อ่า
คุณวัชรพรเปิดไมค์ค่ะแม่น่าจะลืมหรือ
อ๋อเหรอ
ว่าจะคุยไม่แน่ใจเจ้าค่ะ
มีไหมตอนนี้มีใครจะพูดไหมคะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวมาสเตอร์
ลูก บารมีท่านมาสเตอร์เจ้าค่ะ
อ่า อ่าคุณ
สีค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
อืม
กลับยังไม่ถึงบ้าน มาดูแลคุณติ๋มค่ะดูแลทั้งกายและสภาวะจิตใจเดี๋ยวให้เขาเรียนรู้ขันธ์ห้า
ค่ะ
อืม
ค่ะอ่า
เราก็ ฟังเสียงมาสเตอร์เนาะสอนเขาไปแล้วก็มาฟังเสียงมาสเตอร์แล้ว เขาปิติเขาร้องไห้ใหญ่เลยเขาบอกว่าเขาทำอะไรอยู่
อ่า
ทำไมรู้เรื่องพวกนี้เลยเขาไปปฏิบัติหลายวัดหลายที่ก็ไม่เป็นอย่างนี้เลยเขาว่าอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็พอร้องไห้เสร็จแล้วลุกขึ้น วันนั้นนะคะเขาจะจิตเขาบอกเขาเหมือนจิตจมนะคะเขานิ่งไม่อยากไปไหนเลยมันเฉยเขาว่าอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีคนเนี่ยมาถาม
อืม
ท่านมาสเตอร์เนาะแล้วเขาบอกว่า อ๋อนี่มันเหมือนของเขาเลยจิตจมใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้เขาก็ดีขึ้นนะเขาก็ดีขึ้นเยอะค่ะ อยากมาทำนู่นทำนี่ ที่จริงกิจการเขาเยอะค่ะเขานิ่งเขาไม่ทำอะไรเลยเขาบอกมันเฉย
เพ่งใช่ไหม
อืมตรงนี้เป็น
แต่พอดูแลเขา
จิตมันเข้าสมถะจิตมันเป็นลักษณะของพรหมต้องให้ พอเวลามันเกิดสภาวะอะไรในความ รู้ความคิดอะไรต่างๆนะความคิด ความปรุงแต่งอารมณ์ทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นก็ดูสภาวะมันไปตอนนี้นะ แล้วเราก็จะเข้าใจว่า
เจ้าค่ะ
อ๋อทุกอย่างเป็นอย่างนี้อย่างนี้คืออย่าทิ้งรูปนามนะ เพราะปิติคนเราเวลาปิติมันเกิดเนี่ยคือมันเข้าใจอะไรสว่างเข้ามาทีเนี่ยมันจะ โอ้มันจะปิติมากนะ มาสเตอร์เนี่ยเคยเข้าใจ เวลาเห็นรูปนามขันธ์ห้ามันทำงานในระบบของมันนะ เห็นทำงานเหมือนเป็นเครื่องจักรเครื่องยนต์เลยนะ มันเหมือนเครื่องจักรเครื่องยนต์ที่ทำงานทั้งรูปนามเนี่ยมันไม่แยกกันเลยนะ มันไม่ได้แยกกันหรอกมันทำงานตลอดแหละ แต่ว่าตัวไหนมันทำงานหนักทำงานมากถ้าเกิดว่าเวทนามันเกิดแล้วตอนนั้นก็คือไอ้ตัวเวทนามันทำงานมากหน่อยนึง แต่ว่าไอ้กายก็จะทำงานอยู่เพราะว่าถ้าเรารู้เวทนาทางกายเนี่ยตัวกายมันก็จะไอ้ธาตุสี่เนี่ยเขาเรียกมหา